Collab Street Fighter กำลังจะจากผมไปแล้วนะ ซึ่งตอนนี้ผมเคลียร์ได้เกือบหมดแล้ว เหลือเพียงแค่ด่านสุดท้าย ซึ่งในด่านสุดท้ายก็จะเจอตัว Street Fighter สี่ตัว ตัวสีขาว ตัวเทวดา ตัวสีดำ ตัวเอเลี่ยน ดังนั้นผมจะต้องมาอัพ Uber ตัวที่แบบเก่งกับสีขาว อีโวเลยแล้วกัน อ๋อพลังพลังในตัวข้ามันเออล้น <laughs> ย่า โคตรเท่นะ God Emperor Gadios ข้าคือปีศาจ แมวแมวแมว พวกเราคือแมวเพื่อน อ๋อลืมไป พวกเราคือแมวปีศาจ หน้านี้ไม่มี talent เหรอ แล้วนี่ผมจะ อีโวมาเพื่ออะไร ได้เอฟเฟกต์การ knockback นะ เป่าตุงยังไม่ต้องเจอเอเลี่ยน เจอสีดำด้วย เดี๋ยวนะ สีดำต้องเจอ แมวเหล็กผม เพราะว่าผมใส่แค่เทพยูกิมุระมาตัวเดียว ที่ชนะสีดำ จะเจอเอเลี่ยนเยอะนะ ปล่อยแมวติดแพรมา เอานะ คาสลี่ไปก่อนเลย เรียบร้อยน่าจะยืนไหว ทีนี้ก็ไปรอลุ้น ว่าจะชนะ Street Fighter ได้หรือเปล่า ปล่อยแมวเหล็กปะแมวแทงปะ ฮ่าฮ่าฮ่าแกไม่มีทางชนะข้าได้หรอก ท่านเทพยูกิมุระไปเลย สวย คาสลี่ผมจะยืนไหวหรือเปล่า แมวเป็ด แมวเป็ดผลักมันกลับไปเลยเพื่อน อ๋อได้เลยโนตเดี๋ยวพี่จะผลักมันกลับไปให้ แมวเป็ดผมไปสวรรค์แล้วเรียบร้อย สู้ไม่ได้ ขอลองอีกหนึ่งรอบ ถ้ารอบนี้ไม่ไหวผมก็จะยอมแพ้เอาบัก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 ไอ้เจ้าพวกแมวไม่เจียมตัวแพ้แล้วไม่หลาบจำกลับมาอยู่ได้นะ รอบนี้เอาวอลคิรี่มานะ วอลคิรี่เนี่ย จะมีโอกาสในการหยุดเวลา ยิง beam ปะมาแล้ว โอเคอะเต้นบาเต้นบาเต้นบาคาสลี่ปะปล่อยคาสลี่มาตอนหลัง ปล่อยแมวเหล็กปะแมวพิซซ่าปะโอเค ท่านเทพยูกิมุระ พุ่งมาเลย ปล่อยไซเบอร์พังไปยิง beam ไปโอเค เดี๋ยว วอลคิรี่ผมเนี่ยตายเร็วมาก วอลคิรี่ไปเลย วอลคิรี่หยุดเวลามัน ได้ไหมวอลคิรี่ เออ วอลคิรี่โดนหยุดเวลาเอง จะให้ไปหยุดเวลาเขาทำไมเราโดนหยุดเวลาซะเองล่ะ แล้ววอลคิรี่ตายไปด้วย sniper ที่ใส่มาไม่ช่วยอะไรกูเลย โดนตีโต้ถึงหน้าบ้านท่านเทพยูกิมุระอ๋อเฮ้อโอ้โห โดนหยุดเวลากระจุยกระจายแล้ว damage ก็หนัก เออ เอาเข้าไป ยอมสู้ไม่ได้ Attack on a Cyclone ด่านนี้จะมีโอกาสได้ Space Cat นะ สมบัติอาจจะไม่ต้องใส่ไป เพราะว่ามันค่อนข้างมีโอกาสได้เยอะ มีทั้งหมด หนึ่ง ด่าน แต่ประเด็นคือผมไม่รู้ว่ามันจะให้ผมเนี่ย เล่นด่านนี้ได้กี่ครั้ง หรือว่าเล่นได้จนแบบจะหมดระยะเวลาก็ไม่แน่ใจสำหรับด่านอื่นเนี่ย มันจะเขียนว่าเคลียร์ได้ สาม ครั้ง แล้วก็จะมีด่านที่ไม่เขียนอะไรเลยเอาเปิดกล่องสมบัติแล้วกัน เพื่อความไม่ประมาท และถือว่าเป็นการเรียนรู้ เจอน้องกระต่ายแดงนะ แล้วกูไม่ได้ใส่สีแดงมา ทันไหม อุ้ยทันกระต่าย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  พวกเราไปเร็วไปโจมตีไอ้แมวขี้โกงมันเข้ามาสู้กับเราแล้วมันหนี โอ้โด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 เฮ้ยเดี๋ยวพลาดแล้วผมอะ ปล่อยไซเบอร์พังทำไมวะเนี่ย ผมน่าจะปล่อยเจ๊ไปรับตีนก่อนโอเคปล่อยเจ๊กับคาสลี่ได้แล้วด่านแค่เอ็กเปิร์สไม่สามารถหยุดผมได้หรอกนะ เรียบร้อยนะอ้าวกำจัดหมูกำจัดปีศาจหัวได้ โอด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 ฉันไม่อยากจะสู้กับไอ้พวกแมวขี้โกง อาเฮียหมูกับสวรรค์ อู้ เอาละไอ้เจ้าพวกแมวโทษฐานที่พวกแกโกงปีศาจยึกยักยึกยักจักอาเฮือ เรียบร้อย Space Cat โอเคด่านเมื่อกี้ก็ยังอยู่สรุปเลยนะว่าถ้าเกิดว่าด่านไหนเนี่ยไม่มีเขียนว่าเคลียร์ได้กี่ครั้งก็จะเล่นได้เรื่อยๆตามระยะเวลาและด่านที่ปลดล็อกมามันจะการันตีว่าจะให้หนึ่งล้าน อี เอ็กซ์ พี เป็นด่านสีแดงนะ สีแดงเชื่อผมเพราะว่ามันเพิ่งปลดล็อกมา จะต้องใช้ตัวที่มีเงินพันสองหรือมากกว่าเจอของยากแล้วไง Starting Money Up สำหรับเซตนี้มันน่าจะให้เงินเริ่มต้นที่ดีเดี๋ยวขอดูเอฟเฟกต์อื่นก่อนเอาเซต Starting ก็ได้ถึงแม้ว่าเงินจะไม่พอก็ไม่เป็นไรเงินเริ่มต้นที่เท่าไหร่อ่ะโอเคไปเลย อ่าถึงแม้ว่าจะปล่อยไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะเอาเอฟเฟกต์เฉยๆเอาวานสองตัวปีศาจหัวมาไม่มีตัวรับตีนให้คาสลี่ โอ้ my god เจ๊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  เปิดเจไม่ทัน คือถ้าเกิดว่ามองกันทันอ่ะมันจะเริ่มต้นด้วยเงินสามร้อยไปปล่อยตัวเล็กเฉยเลย เดี๋ยวนะใจเย็นรอบนี้จะต้องแบบใจเย็นค่อยๆปล่อยเจ๊ไปปล่อยปลาวานไป อ๋อฉันอยากจะกินเนื้อแมวงาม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 เจ๊ก็ยากว่ะรอปล่อยคาสลี่เถอะถ้าปล่อยคาสลี่ได้น่าจะผลักได้โอ้ my god ใจเย็นคาลี่ไปเร็วผลักมันกลับไปบาฮามุดเออโอ้เรียบร้อยนะ ต้องใจเย็นประมาณนี้เว้ยเสี่ยวนิดนึงแต่ว่าไม่เป็นไรเพราะว่าแต่ละตัวของผมเนี่ยใช้เงินแพงมากเจอปีศาจสีแดงไม่เป็นไร โอเคฮ่าฮ่าฮ่าไอ้เจ้าพวกแมวพวกแกจงโดนใบมีดของข้าเชือดเฉือนซะเถอะแย่แล้วว่ะทุกคนเจ๊ผมตายไปแล้วว่ะ จะไหวไหมโอ้โหเชลุน เชลุนก็เอาไม่อยู่ มาแล้วปีศาจถ้าปล่อยเจ๊ได้อีกสักทีน่าจะมีลุ้นหรือเปล่านะฮ่าฮ่าฮ่าความตายกำลังมาหาพวกเจ้า โอเคกูยอม เจอเงื่อนไขนี้เข้าไป จุกเลย ขอดูหน้าแมวตัวใหม่หน่อย Space Cat จะโจมตีคิเจาะ barrier แล้วก็โจมตีเป็นซิงเกิลยี่ห้าข้าคือมาซามุเนะตำนานที่ยังมีชีวิตอยู่ ตัวข้านั้นจะเก่งกับสีแดงและสีดำข้านั้นจะใช้โล่คำสาปแมว เมื่อข้าเปลี่ยนร่าง มันก็จะใกล้เคียงกับรูปร่างที่แท้จริงของอาวุธของข้าโล่จักรสังหาร เมื่อเปลี่ยนร่างอีกรอบหนึ่ง โฮโฮโฮตัวข้านั้นก็จะได้ชื่อว่า Immortal มาซามุเนะข้านั้นจะสามารถผลักศัตรูสีแดงและสีดำได้ ท่านมาซามุเนะของผม โคตรเท่ เวลาที่เดินเนี่ยแบบมีไฟสีม่วงด้วย Challenge ของท่านมาซามุเนะจะมี knockback ต้าน wave ไม่โดน slow defense buff attack buff Sniper สุดท้ายละ ถ้าไม่ไหวก็ต้องยอม เริ่มต้นด้วยเงินศูนย์บาท เพราะว่าผมนั้นเปลี่ยน effect Unit Attack Up โอเค มี sniper อยู่ เออ ปล่อยปลาวานไปสองตัวไม่ต้องรีบ ปล่อยเจ๊ไปก่อน อ่า ยังยังยังได้อยู่ยังได้อยู่ ไม่ต้องรีบใช้เงิน มาซามูเนะไปเลย ได้เลยมนุษย์ ด้วยความแค้นของข้า ข้าจะกำจัดสีแดงให้ โอเค ไม่ต้องรีบ Cyberpunk เนี่ยปล่อยไว้ก่อน Cyberpunk ใช้เงินเยอะ พยายามปล่อยปาวานให้ได้เยอะๆก่อน ไปวอลคิวดี้ นะ ต้องพยายามเน้นที่ตัวรับตีนก่อนเว้ย ได้ว่ะได้ว่ะได้ว่ะได้อยู่ว่ะ เรียบร้อยปีศาจสีแดงมาละ นีโอปะ Cyberpunk ปาวาน นะ ไอ้เจ้ามนุษย์ นี่แกจัดทีมมาดูดีเหมือนกันนี่ แต่ว่านะ แกไม่สามารถเอาชนะข้าได้หรอก ฮ่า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  พลังของท่านมาซามูเนะเถื่อนจัดๆ ได้มาแล้วหนึ่งล้าน ยังมีด่านต่อไปด้วยเหรอ ด่านต่อไปจะเป็นทูฟอร์ม จะไหวหรือเปล่าวะ การันตีซะด้วยแปดดาว ด่านนี้ไม่มีเงื่อนไข อือหือ เจอเล่นเกมเร็วนะอะเต้นบาเต้นบาเต้นบานุชไม่ต้องกลัวนะ เดี๋ยวพี่เต้นบาเนี่ย จะช่วยปกป้องนุชเอง โอ้พี่วานก็มานะ พี่วานก็จะช่วยกำจัดสีแดงให้นะนุชเป่าตุง โอเค เป่าตุงเลเวลสามละ ยัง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 รอ รอเจ๊เท่านั้น เจ๊คือหนึ่งในใจผมเอ้ยขอบคุณนะ ส่วนคาร์ลี่ก็คือคนที่สอง ส่วนท่านเทพมาซามูเนะช่างแม่งมัน เฮ้ยนุชทำไมพูดแบบนี้วะ มาแล้วบอสน่าจะชนะว่ะเพราะว่าแมวสีแดงผมก็เถื่อนอยู่นะ อัปเกรดมาเยอะอยู่ ไอ้เจ้ามนุษย์แกนี่มันช่างเถื่อนเหลือเกินอาเฮีย ข้าโดนผลักชิดกำแพงเลยเหรอเนี่ย ข้าจะไม่ยอมส่ง true form ของแมว Space Cat ให้แก ถ้าอยากได้แกต้องข้ามศพข้าไปก่อนเออเดี๋ยวทุกคนเจ๊ตายวะ เฮ้ยเจ๊ตายเฉยผมต้องต้านให้อยู่ รอเจ๊ฟื้นคืนชีพ ฮ่าฮ่าฮ่าแกเตรียมตัวตายได้เลยไอ้เจ้าพวกแมวโอ้ my god สวยแล้วกู ปาวานปะผมไม่น่าปล่อยปาวานเอาเรียบร้อย <laughs> กำลังจะพูดเลยว่าไม่น่าปล่อยปาวานเดี๋ยวเจอตัวตุ่นด้วยนี่หว่า มาซามูเนะจัดการมันหน่อยครับ เออยิงมันไปเรียบร้อยชนะจ้า เอาละนะระเบิดพลังความแค้น yes ได้ two form แพ้บ้างชนะบ้างก็ถือว่าโอเคขอบคุณทุกคนที่รับชมครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าหวัดดีครับผม